อ่านะครับใครที่เกิดปัญหาเสียงเอกดังไม่ดี ดังไม่ร้อยดังไม่ชัดเจนนะครับลองเล่ไส้เอกนี่นะครับลองเล่เลยครับลองเล่คือไส้เอกแบบบางเฉียบๆนะครับไว้สำหรับใช้ว่านกรั่วว่าวงเดือนนะครับตัวนี้หรือว่าขั้นเอกว่าควายใกล้เดี๋ยวมันโอ๊ตเลี้ยวนะครับ ลองไส้เอกผมจุดนี้นะครับแบบว่าบางเฉียบๆเลย นะครับวาวนกของคุณนะครับจะไม่เงียบอีกต่อไปนะครับจะไม่แตกริบบิ้นของคุณนะครับหยุดหมดยุคเลยครับตอนนี้การใช้ริบบิ้น อ่าตอนนี้ก็มาใช้นี่ครับไส้เมล่าชนิดบางเฉียบนะครับ อ่าตอนนี้คือกันเอกไม่ต้องเข่งหมากก็ดังได้นะครับเราท้าฟังท้าฟังเลยบนมาท้าฟัง ไม่มีคนใต้ให้ครับต้องใต้เอง เนี่ยนี่คือกันเอกผมธรรมดานะครับไม่ไม่ไม่นุ่มมาก อันนี้ หนึ่งสองสาม อ่า แบบนี้เลยครับดังแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับดังเชียบๆนี้เลยครับได้แรงฮอกเลย เออนี่ลมไม่ค่อยมีนะแต่ลมดีๆเลยเออดันลัน ถึงมันมันมันเป็นไส้ที่ว่านะครับเหนียวกันเพื่อนๆนะครับ